ไม่เล่นไฟด้วยนะเห็นไหมแป๊บมีแมป ผมมี อะไรจะบอกฮะผมได้ถ่ายคลิปหนึ่งไว้แล้วนะครับ เป็นคลิป ขี่รถ จากหอไปบ้านนะครับผมนะ ก็คือแบบกะว่าจะลงคลิปนั้นแหละ ไฟมีปัญหาครับลงไม่ได้ก็เลยไม่มีคลิปลงโอ้โหว่าจะลงแต่อาทิตย์ก่อนแล้วนะ ว่าจะลงคลิปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วแต่ไม่ได้ลงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราถ่ายใหม่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Toey Ja Racing นะครับวันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับก็อย่างที่กล่าวข้างต้นไปมาชี้แจงให้ดูเฉยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวพาทัวร์ ในหอผมเลยนะครับโอ้ <laughs> นะครับผมก็สภาพหอก็จะเป็นประมาณนี้ นะมองเป็นรอบๆนี่ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแหละเนาะนี่ก็ตู้เสื้อผ้า มันก็ไม่เยอะนะครับอาจจะมารีวิวหอแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เพื่อนยังไม่มานะครับปกติ ผมอยู่กับเพื่อนนะครับอยู่กัน2คนแต่เพื่อนยังไม่มานะฮะ โอเคฮะก็ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ไม่ใช่ทัวร์หรอกจะมา พามาดูห้องผมนะครับห้องของเพื่อน นั่นแหละ นะฮะโอเคดู เป็นโต๊ะทำงานนะครับเป็นโต๊ะวางงานแล้วก็รกๆหน่อยนะครับเป็นพวก สมุดหนังสืออะไรก็วางไว้ตรงนี้นะครับ ที่นอนนะครับประมาณนี้ ลายเดียวก็อยู่บ้านเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับคือไฟ นะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ แล้วก็มีพัดลมอีกประมาณ3ตัว นะครับเยอะไปไหนเอาเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆโต๊ะหน้าตู้เครื่องแป้งก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ของใช้ทั่วไป ไม่ต้องดูหรอกนะครับหม้อหุงข้าวนะนี่ ทอดต้ม ทุกอย่างอยู่ในนี้ครับผม นะใครที่อยู่หอจะเข้าใจนะครับใครที่อยู่หอ โอเคก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวดูข้างนอกมันมืดนะเปิดไฟก่อน อันนี้ก็เป็นโซน เก็บของนะครับก็พวก จานอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นข้าวแหละ เสื้อผ้าอะไรก็ต่างนี้ก็จะ เละๆอยู่ตรงนี้นะครับ มีปลั๊กไฟตรงนี้ด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันจะช็อตผมตอนไหน โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเห็นไหม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไปกลับข้างในดีกว่า ปิด ยุง เอา โอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรแล้วห้องน้ำก็ นี่ ขนที่นอนมา อยู่ในห้องน้ำนะ ชอบมากเลยนะห้องน้ำเวลาร้องเพลงมันร้องเพราะนะเดี๋ยวผมร้องให้ฟังเอาเพลงอะไร ก็แค่ผู้ชายธรรมดาที่เดินบนดินไม่ได้บินบนฟ้ามันเทวดาของเธอ จึงแสนดีเลิศเลอ ในสายตาใครใคร ชอบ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 นะครับ ออกมาข้างนอกร้องเหมือนหมาเลย โอเคฮะเดี๋ยวพามาดูไฟนะครับไฟนะปิดเลยนะ อ๋อ บรรยากาศนะครับในห้องแบบ ชอบนะอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสีไฟอะ รีโมท นะฮะ รีโมทก็ตัวเล็กหน่อย แม่เราอยากให้ดูเฉยสีแดง สีแดง นะครับ มันมืดออกมันมืดไปเลยนะครับ กล้องก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ โอเค แล้วก็มาดูสีเขียวนะครับ สีเขียว นะเป็นไง โอเคฮะเรามาดูสีต่อไปสีน้ำเงิน นี่คือสตรีมสีน้ำเงินนะ คือแบบ ชอบแล้วนะเนี่ยอันนี้ชอบมากเลย คือแบบเป็นคนชอบสีน้ำเงินอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะต่อไปก็สีขาวนะครับ นี่ก็สีขาว คือแบบมันเป็นสีทุกสีปนกันเลยเห็นไหม นั่นแหละสีขาวนะครับ พวกข้างล่างนะครับก็จะเป็นพวก สีต่างๆนะครับก็ไม่รู้ว่ามันสีอะไรบ้างเยอะอยู่แหละนะสีเหลืองนะครับสีชมพูสี อันนี้ไม่เล่นไฟด้วยนะเห็นไหมแป๊บแป๊บมีแมป อ๋อ วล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 เป็นไง โอเคครับสำหรับห้องก็มีประมาณเท่านี้นะครับ <laughs> ก็ มันเฟลนะครับในคลิปโอ้ผมอุตส่าห์ผมถ่ายนานเลยนะตัดต่ออะไรแม่งก็มันเสร็จหมดแล้วนะครับผม แล้วว่าจะลงไฟล์หาย ก็เอาเป็นว่าดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมพอ เผื่อ ใครคิดถึงกันบ้างขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์หน้าลงเฟซ ตัวเองด้วยนะครับชวนเพื่อนมาดูเยอะๆนะครับ เพราะ ถ้าผมมีกำลังใจเห็นคนดูมากดซับกดไลค์ให้ผมเนี่ยผมก็มีกำลังใจในการทำคลิป มากขึ้นนะครับคนดูก็น่าจะได้ดูคลิป ที่สนุกสนุก นะครับผมก็ไม่รู้เนาะว่าคุณผู้ชมชอบอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมไปละคลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า